สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับ เจ ที อีกครั้งนะคะ ใน channel นี้ Jt สี่ห้าเก้า นะคะ วันนี้ เจ ที จะมาทำ topic นะคะ ในหัวข้อ ถ้าเรา move on หรือเดินออกจากความสัมพันธ์ไปนะคะ เขาจะทำอย่างไร เขาจะ take action ไหมนะคะ ตั้งสมาธิดีๆนะคะ ตั้งสมาธิดีๆก่อนเลือกนะคะ แล้วก็ส่งจิตส่งใจมาให้ เจ ที นะ เจ ที ขอบคุณนะคะ เพื่อนๆที่มากด Subscribe นะคะ คอมเมนต์น่ารัก เป็นเพื่อนกันใน channel นี้นะคะ อย่าไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เจ ที มีกองการ์ดให้เลือกทั้งหมดสี่สีนะคะ สีชมพู สีเขียว สีส้ม สีเหลืองนะคะ ตั้งสมาธิก่อนเลือกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าเขาจะ take action ไหมนะคะ ถ้าเรา move on ออกไปนะคะ สวัสดีค่ะทีมสีชมพูของเรานะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ เป็นความบันเทิงแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสินะคะว่าถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เอ่อ เขาจะรู้สึกอย่างไร มาดูตัวตนของคุณก่อนนะคะ Queen of Swords อืม ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ ห้าเหรียญ Death ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ เจทีเห็นเหมือนกับว่า เอ่อ คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะตัดจบความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เพราะความสัมพันธ์นี้ เอ่อ รู้สึกว่าเหนื่อยอะ ไปไม่ไหว ไปไม่รอด ขออภัยค่ะ ไปไม่รอดในความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ รู้สึกว่า ต้องพยายามเยอะนะคะ แล้วนะคะ เดทขึ้นมาบ่งบอกถึงคุณต้องการที่จะจบความสัมพันธ์นะคะ เพราะว่าอยากให้เขาไปเริ่มต้นใหม่นะคะ หรือตัวคุณเองก็ได้นะคะ ที่ต้องการที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ แต่ในความคิดของคุณคือคุณอยากจะจบความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เหนื่อยนะคะ แล้วก็ท้อ แล้วรู้สึกว่าตัวเองนะคะ อยากเป็นอิสระนะคะ อืม อยากเป็นอิสระไม่อยากเหนื่อยไม่อยากมีพันธะอะไรที่ต้องเสียความรู้สึกหรือว่าต้องมาพยุงอะไรกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ความรู้สึกของคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ มาดูนะคะว่าความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะคะ Six of Pentacles นะคะ อืม ตัวคุณและตัวเขานะคะ อาจจะเป็น อาจจะอายุต่างกันนะคะ อาจจะคนละวัยกันเลยนะคะ ซึ่งไพ่เด็กเหมือนกับว่า อืม เจทีดูห้าเหรียญกับไพ่หกเหรียญนะเหมือนกับว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ ที่ต้องช่วยเหลือจุนเจืออยู่ฝ่ายหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นตัวเขาก็ได้นะคะ ไพ่อาจสลับกัน เอ่อ เหมือนกับว่าฝ่ายหนึ่งเรียกร้องอาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองนะคะ ช่วยเหลือกันแบบนี้นะคะ ซึ่งตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่ไหวในความสัมพันธ์นี้อยากจะตัดจบ เอ่อ ไพ่หกเหรียญนะคะ ซึ่งบ่งบอกว่าความรู้สึกของเขา เขารู้สึกดีที่มีคุณคอยช่วยเหลือนะคะ เห็นไหมคะว่ามีเด็กแบมือขอเงินนะคะ หรืออาจจะเป็นในเรื่องความรู้สึกก็ได้นะคะ อืม เขารู้สึกดีนะคะ ที่มีคุณคอยช่วยเหลือคอยประคับประคองเขานะคะ ความรู้สึกของเขา เอ่อ The Wheel of Fortune นะคะ บ่งบอกว่าเขารู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะและเวลาของเขาที่ได้เจอกับคุณนะคะ อาจจะเป็น นิมิตหมายที่ดีในความรู้สึกของเขานะคะ Nine of Cups อืม เขามีคุณแล้วเขามีความสุขนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขารู้สึกว่าเขามีความสุข เขาอยากจะได้อะไรก็ได้ เขาอยากจะ เหมือนเจที่เห็นเหมือนคุณตามใจเขานะคะ ซึ่งความรู้สึกของคุณตอนนี้ก็ไม่ใช่ว่าดีนะคะ แย่ไปหมดเลยนะคะ ไม่รู้ว่าคุณไปตามใจอะไรเขานะคะ เขารู้สึกว่าเขาโชคดีมากที่มีคุณนะคะ ที่มีคุณคอยประคับประคองเขา เขารู้สึกว่าเหมือนฟ้าส่งคุณมาให้เขา หรือว่ามันเป็นอะไรที่ เอ่อ เป็นช่วงจังหวะของชีวิตเขาอะนะคะ ที่ได้เจอคุณนะคะ มันคุ้มค่า มันได้รับการเยียวยา มันได้รับการช่วยเหลือแบบนี้นะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาโอเคนะคะ ในการมีคุณอยู่นะคะ เห็นไหมคะ เอ่อกงล้อแห่งโชคชะตานะคะ เขาดีใจมากนะคะ ที่คุณอยู่ในชีวิตเขา แฮปปี้เลยนะคะ แต่เขา เขาไม่รู้ว่าคุณแฮปปี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันสินะคะว่า เอ่อ ถ้าคุณ เอ่อเดินออกจากชีวิตเขาไปนะคะ หรือว่า เอ่อ หายออกไปชีวิตเขาแบบนี้นะคะ move on นะคะ เขาจะ take action อะไรนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาจะ take action อะไรไหมคะ ขอดูหน่อยนะคะ Six of Wands เขาไม่ปล่อยคุณไปนะคะ เขาจะ take action นะคะ เขาจะตามหาคุณนะคะ เขาจะตามหาคุณนะคะ Six of Wands บ่งบอกถึงการเดินหน้าการ การเคลื่อนย้ายการรวมพลนะคะ โห The Empress อืม เขาไม่ปล่อยคุณไปนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา ถึงแม้ว่าคุณจะรู้สึกไม่ไหว คุณจะตัดจบกับเขาไปกี่ครั้งแล้วก็ตามนะคะ เหมือนไพ่เหมือนตัดจบ แต่ก็ยังกลับมาอีกห้าเหรียญแล้วก็ตัดจบ วนอยู่แบบนี้นะคะ วนลูปความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณตัดเขาไม่ขาดนะคะ เพราะว่าเขาทำเหมือนคุณเป็น The Empress นะคะ เขาจะ take action นะคะ แบบว่าเขาจะทำเพื่อคุณบ้างนะคะ เพราะคุณทำเพื่อเขามาเยอะแล้วสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ เขาจะทำให้รู้สึกว่า เอ่อ เห็นไหมคะ อืม เขาจะหันกลับมาใส่ใจคุณบ้าง หันกลับมาดูแลคุณบ้าง ไม่ปล่อยให้คุณรู้สึกเดียวดายแบบนี้นะคะ เขาจะ take action แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ เขาจะใส่ใจในสิ่งที่เขามีมากขึ้นนะคะ เขาไม่ปล่อยให้คุณเดียวดายเหมือนเดิม เขาจะทำแบบนี้แต่นะคะ เจ ที ไม่รู้ว่าเขาจะทำไหมนะคะ ไพ่ขึ้นแบบนี้หมายถึงความรู้สึกของเขานะคะ เขาจะตามหาคุณนะคะ เขาไม่ปล่อยคุณไปนะคะ เพราะคุณคือ Empress นะคะ คือผู้หญิงที่ทุ่มเทให้คนอื่นนะคะ ไม่ห่วงตัวเองดูสิคะ เห็นไหมคะ ทุ่มเทให้คนอื่นหาเพื่อคนอื่นลำบากเพื่อคนอื่นแบบนี้นะคะ เขาทิ้ง ถ้าเขาทิ้งคนแบบนี้ไปถือว่าเขาเป็นคนที่ไม่ฉลาดนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้นะคะ อาการเป็นไงนะคะ คอมเมนต์บอกเจทีด้านล่างด้วยนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นเพื่อนกันในช anel นี้นะคะ เจทีไปก่อนนะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายสวัสดีค่ะสำหรับคนที่เลือกไพ่เด็กเอ่อขออภัยค่ะ เอ่อกองสีเขียวของเรานะคะ กองสีเขียวของเราตั้งสมาธิดีๆนะคะ ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ แล้วมาดูกันสินะคะว่า เอ่อถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ move on นะคะ เขาจะรู้สึกอย่างไรและเขาจะ take action อะไรนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เจ ที จะดูความรู้สึกของคุณก่อนนะคะ ตอนนี้ โอ้ย Hangman ขึ้นนะคะ คุณเครียดมากนะคะ ในความสัมพันธ์เนี้ย คุณหาทางออกไม่ได้เลยในความสัมพันธ์ คุณรู้สึกว่าเหมือนตัวเองโดนตรึง ขึงอยู่กับอะไรไม่รู้นะคะ ซึ่ง เอ่อ The Hangman บ่งบอกถึงความคิดมาก ความวิตกกังวล การมีปัญหาในความรู้สึกของตัวเองนะคะ หรือในความสัมพันธ์ซึ่งมาเกี่ยวพันอาจจะทำให้คุณเป็นไมเกรนได้นะคะ The Emperor Justice อืม ตอนนี้นะคะ เจ ที เห็นรู้สึกว่าคุณนิ่งนะคะ คุณใช้ความนิ่งสยบในความสัมพันธ์นะคะ Justice ขึ้นมาบ่งบอกคุณอยากจะตัดความสัมพันธ์นี้ออกไปแล้วนะคะ อืม อยากจะจบปัญหานี้นะคะ ซึ่ง The Emperor บอกอยู่แล้วว่าตัวคุณเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มองออกหมดแล้วนะคะ แต่มันอาจจะติดอยู่ใน Hangman นะคะ ซึ่งนั่นคือความคิดมาก ความผูกพัน การ การยึดติดกับบุคคลหนึ่งมากเกินไปนะคะ Emperor นะคะ คุณเริ่ม เริ่ม เริ่มรู้สึกตัวแล้วว่าคุณจะต้องทำอะไรในความสัมพันธ์นี้นะคะ เดี๋ยวเจทีขอดูหน่อยนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรนะคะ ที่มีคุณอยู่นะคะ ความรู้สึกของเขาตอนนี้ที่อยู่กับคุณนะนะคะโห Ten of Wands นะคะ Ten of Wands ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงการแบกนะคะ แบกสัมภาระไปที่มืดๆนะคะ เหมือนกับว่าเขาก็เหนื่อยนะคะ แต่ไพ่กองนี้ในลักษณะว่าคุณเป็นผู้ใหญ่รักต่างวัยนะคะ เด็กแบกไม้เท้านะคะ อืม เขาก็เหนื่อยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เขาก็ไม่รู้ทิศทาง เขารู้สึกว่าเขามืดมนนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ของเรา The Moon ขึ้นมาสำทับนะคะ ดูใบสุดท้าย Queen of Cup อืม เขาก็เหนื่อยนะคะ คือนะคะ ไพ่กองนี้ไม่รู้ว่าเป็นความสัมพันธ์แบบไหนนะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่อึมครึมไม่ชัดเจนนะคะ ตัวเขาเหนื่อยนะคะ ตัวเขาเหมือนคนพะวักพะวง เหมือนคนหาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ พยายามแบ่งรับแบ่งสู้กับคุณนะคะ ขึ้นมาคู่กับ Justice ไพ่กองนี้เหมือนพวกคุณจะสื่อสารกันในทำนองว่าจะมีปัญหากันตลอดนะคะ การสื่อสาร เห็นไหมคะ เขาแบ่งรับแบ่งสู้หนึ่งถ้วย แล้วก็มีอีกในมือก็เททิ้ง หมายความว่าคำพูดของคุณนะคะ ที่ไปไปพูดกับเขานะคะ เขาไม่ได้ใส่ใจนะคะ เหมือนพูดปุ๊บเขาก็เทตรงนั้นเลยนะคะ ซึ่งมันทำให้ตัวคุณรู้สึกแย่ตัวเขาเองนะคะ Ten of Wands นะคะ เขารู้สึกว่าเขาก็มีนะคะ ปัญหาที่ต้องแบก แบกรับมากมายนะคะ ในไพ่ใบนี้นะคะ เขานะคะ หาทางออกให้ตัวเองไม่ได้ ให้ในความสัมพันธ์ไม่ได้ แล้วนะคะ เขาก็เป็นเดอะมูนนะคะ อืม เก็บกด กดดันอยู่คนเดียวนะคะ เลือกไม่ได้เลยนะคะ จะไปซ้ายไปขวานะคะ แบบนี้นะคะ มาดูซินะคะว่า เอ่อ เจทีไม่ค้นว่าพวกคุณมีความสัมพันธ์แบบไหนกันนะคะ แต่เจทีจะ ดูว่าเขาจะ take action ไหมนะคะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาจะ take action ไหมถ้าคุณ move on ออกจากความสัมพันธ์นะคะ เขาจะทำอย่างไรนะคะในเจทีจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ guideline นะคะว่า เอ่อ เขาจะ take action คุณไหมคะ ถ้าคุณหายไป move on ออกไปไม่ติดต่อเขากลับมา just ติดตัดขาดออกไปเลยนะคะ อืม เพราะว่า คนหนึ่งก็เป็น Hangman คนหนึ่งก็เป็นสิบไม้เท้า The Moon อย่างเงี้ยนะคะ ต่างคนต่างเครียดนะคะ Seven of Wands เหมือนเขาจะทำบางสิ่งบางอย่างให้คุณรู้นะคะ ว่าเขามีคุณคนเดียวนะคะ แบบ ไม่ได้ให้ความสำคัญกับใครอื่น The Sun นะคะอืมจะทำให้ อาจจะเป็นส่ง ส่งซิก หรืออะไรสักอย่างที่ทำให้คุณรู้ว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ ซึ่ง มันจะทำให้รู้สึกว่า เดี๋ยวจะทีขอดูอีกใบหนึ่งแล้วกันนะคะโอ้ย ขอดูอีกใบหนึ่งนะคะ Page of Chalice อืม เขาจะทำเหมือนกับว่าเขาขาดคุณไปอะนะคะ เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาขาดความสุข คุณคือความสุขของเขา คุณคือหนึ่งเดียวในใจเขาแล้วเขาก็จะพยายามนะคะ ขอโอกาสจากคุณเหมือนกับว่าเขาอยู่คนเดียวไม่ได้นะคะ เหมือนเขา เอาตัวรอดไม่ได้เลยนะคะ ใน ทุกสภาวะนะคะ เขาอยากเขาต้องมีคุณนะคะ อืม แต่เขาจะทำให้คุณรู้นะคะว่า เขาจะ take action แต่เจทีไม่รู้ว่าเขาจะ take action ยังไงนะคะ อืม แต่เขาหยิบ เขาต้องทำแน่นอนนะคะ เพราะไพ่ เอ่อ Seven of เอ่อ Wands นะคะ เป็นไพ่ของธาตุไฟนะคะ เป็นไพ่ของการกระทำอยู่แล้วนะคะ อืม ไพ่ไม้ เขาจะทำให้คุณเห็นเลยนะคะว่า ขาดคุณไปอ่ะ เขาเป็นอย่างไรนะคะ ซึ่ง อันนี้นะคะ ตัวคุณเท่านั้นที่รู้นะคะ เพราะคุณ สองคนหรือคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ไพ่กองนี้นะคะ คุณรู้ใจกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าไม่งั้นความสัมพันธ์นี้ไม่ยืดเยื้อเรื้อเรื้อรังนะคะ ความเรื้อรังก็คือ Hangman The Moon นะคะ สิบไม้เท้านะคะ นั่นคือความสัมพันธ์นี้เรื้อรังมานานแล้วนะคะ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ปลดปล่อย ยังไม่ได้เคลียร์กันนะคะ เพราะว่า ใจแข็งก็จริงนะคะ แต่มีความขี้สงสารอยู่ในไพ่กล่องนี้นะคะ อืม รักต่างวัยนะคะ รักระยะทางไกลนะคะ รัก ออนไลน์นะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ ก็โอเคนะคะสำหรับไพ่กองนี้เจทีไปก่อนนะคะ อาการเป็นไงคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะทีมสีส้มของเรานะคะ ตั้งสมาธิดีๆก่อนนะคะ ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะ แล้วก็อย่าไปตัดสินใจใดๆในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ แล้วก็อย่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ถ้าคุณนะคะ ตัดสินใจเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะ หรือนะคะ แล้วเขานะคะจะทำอย่างไร take action อะไรนะคะ ตัวคุณตอนนี้นะคะ The Hierophant นะคะ Knight of Cups อืม เก้าถ้วย ตัวคุณตอนนี้นะคะ เหมือนกับว่าคุณรู้สึกว่าคุณมีความสุขนะคะ อืม ด้วย ด้วยตัวคุณเองหรือนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบเอ่อ ทำพิธีกรรมทางศาสนานะคะ สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็มีความสุข โดยที่ไม่มีเขานะคะ ไพ่เก้าถ้วยนี่บ่งบอกถึงความโสด การไม่ต้องมีใครก็ได้นะคะ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ต้องมีเขาก็ได้นะคะ ซึ่งคุณรู้สึกว่าก็จะมีคนมาหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณนะคะ ซึ่ง ไพ่ใบนี้นะคะ บ่งบอกถึงคุณอยากจะเป็นโสดด้วยนะคะ ไพ่ ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงไพ่ของพระนะคะ ไพ่ธรรมะ ถ้าอยู่ในระหว่างตัดสินใจที่ จะจบความสัมพันธ์หรือจะถอยออก ไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการอยากเป็นโสดนะคะ อยาก อยากโสดนะคะ ถ้าไม่อยู่ในความสัมพันธ์ที่ดีนะคะ ตีเป็นโสด แล้วก็ อืม คุณรู้สึกว่า มี ตั้งไม่มีเขาก็ได้นะคะ เพราะว่ามีคนมาหยิบยื่นมิตรภาพนะคะ ให้คุณ หยิบยื่นมิตรภาพ คุณรู้สึกว่าไม่มีเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าคุณรู้สึกว่า ตัวคุณมีเสน่ห์ คุณเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้นะคะ หรือคุณอาจจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นเองจะทำให้คุณดึงดูด ดึงดูดคนที่ดีๆเข้ามาหาคุณนะคะ ตัวคุณรู้สึกว่าตัวเองรู้คุณค่าตัวเองแล้วนะคะ ไม่ต้องมีเขาก็มีความสุข มาดูนะคะว่า แล้วตัวเขารู้สึกอย่างไรนะคะ กับคุณนะคะ Two of Wands นะคะ ไพ่เด็กขึ้นอีกแล้วอ่ะ อาจจะ มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวต่างชาติหรือเปล่านะคะ ไพ่ต่างศาสนากันหรือเปล่า เอ่อ Seven of Cups อืม ที่ผ่านมานะคะ เขารู้สึกว่า เขาตัดสินใจทำอะไรในคนเดียวไม่ได้เลย เหมือนเขาคลำทางนะคะ คลำทางชีวิตนะคะ ไม่มีที่ปรึกษาหรือว่า ขาดคนสนใจนะคะ เขาต้อง พวกคุณอาจจะรักออนไลน์ก็ได้นะคะ เขาต้องตัดสินใจเองนะคะ บางครั้งผิดถูก หรือบางครั้งไม่กล้าตัดสินใจนะคะ Seven of Pentacles นะคะ บ่งบอกถึง เอ่อ Strength Strength นะคะ บ่งบอกถึงเขารู้สึกดีนะคะ ตั้งแต่มีคุณมา คุณเป็นคนละเอียดรอบคอบ คุณเป็นคนที่ อืม รู้จักทำให้เขาใจเย็นลงอะนะคะ เห็นไหมคะ เขาเป็นคนใจร้อนนะคะ เขาเป็นคนอารมณ์ที่แบบ ไม่ค่อยจะ ละเอียดรอบคอบ พอมาเจอคุณนะคะ เขาใจเย็นลงนะคะ แล้วนะคะ ไพ่ใบนี้นะคะ เจทีจะซูมให้ดูนะคะ เขารู้สึกว่าเขามีคุณนะคะ คุณเป็นคนเยียวยารักษาบาดแผลเขาเห็นไหมคะ เป็นคนเข้าอกเข้าใจเขา เป็นคนที่อยู่ข้างๆเขาในวันที่เขาไม่มีใคร ไพ่ใบนี้ดูแล้วนะคะ รู้สึกหดหู่เหมือนกันนะคะ สิงโตนะคะ ที่บาดเจ็บมานะคะ ต้องการให้ผู้หญิงคนหนึ่งนะคะ เยียวยารักษา อาจจะเป็น หน้าที่การงานนะคะ หรือว่าตัวคุณเองอาจจะประคับประคองความรู้สึกเขามาโดยตลอด เพราะคุณเป็นคนฉลาดนะคะ คุณเป็นคนธรรมะธรรมโม ตัวเขาเองนะคะ อาจจะ ใจร้อนวู่วามทำให้ตัวเองเสียศูนย์บ่อยๆนะคะ อืม ไพ่กองนี้ อุ้ย ขออภัยนะคะ ตัวเขาอาจจะเป็นคนใจร้อนวู่วามไม่กล้าตัดสินใจนะคะ อืม พอมาอยู่ใกล้คุณรู้สึกว่า เขาเอ่อ ได้เจอคนที่ทำให้เขารู้สึกปลอดภัยนะคะ รู้สึก อบอุ่นนะคะ มาดูนะคะว่า เขานะคะจะ take action คุณไหมนะคะ ถ้าคุณออกจากความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ เขาจะ take action ไหมนะคะ คุณจะ move on ออกจากเขา คุณจะไปมีความสุขไปมีตัวเลือกไปสวยๆของคุณไปลันลาไปทำบุญธรรมะธรรมโม เขาจะทำอย่างไรนะคะ ถ้าคุณไม่มายุ่งกับเขาไม่มาดูแลเขาอีก Five of Attempt ห้าดาบ เขาต้อง เหมือนเขาต้องต้องต้องหาผู้ช่วยนะคะ อืม เขาต้องหาผู้ช่วยนะคะ เหมือนต้องต้องต้องการให้คุณกลับมา ห้าดาบหมายถึงการปรึกษาหารือนะคะ Two of Wands นะคะ เขาจะรอนะคะ รอคุณอยู่ที่บ้านอะนะคะ หรือนะคะ ถ้าคุณมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนหรืออะไรอยู่แล้วนะคะ เขาจะรอคุณกลับมานะคะ ขอดูหน่อยนะคะว่าอีกใบหนึ่งอะไร เขาจะ take action อะไรไหมคะ The World Tree นะคะโหยอาจจะมีการไปบนบานศาลกล่าว ไปขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ซึ่ง เอ่อ เก้าดาบนะคะ เจทีเปิดเพิ่ม เขาคงทนไม่ได้หรอกนะคะ มันเป็นความเจ็บปวดของเขา ถ้าเขา เขาจะต้องตามหาคุณอะนะคะ มีการปรึกษาหารือ มีการต้องการออกไปนะคะ แต่ถ้าเขา take action อะไรไม่ได้นะคะ ถ้าเขาเจ็บปวดมากๆ เขาต้องไปบนบานศาลกล่าว The World Tree คือต้นไม้แห่งชีวิต คือต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะคะ อืม ถ้าเขาเจ็บปวดมากๆ เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ เขาจะต้องไปในที่ที่ เอ่อเขานับถืออะนะคะ อืม อาจจะเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่อะไรแบบนี้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ อืม พวกคุณนะคะ ต่างชาติ ต่างศาสนา รักออนไลน์หรือเปล่า ต่างกันนะคะ ต่างอายุ แน่นอนนะคะ อายุต่างกันนะคะ แล้วก็ อาการเป็นไงนะคะ คอมเมนต์บอก เจ ที ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมนะคะ กด Subscribe นะคะ ไลค์แชร์นะคะ เป็นเพื่อนกันใน channel นี้ เจ ที ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ทีมสีเหลืองของเรานะคะ ตั้งสมาธิก่อนนะคะ แล้วก็ส่งจิตส่งใจมาให้เจทีนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อย่าเอาไปตัดสินใจทำอะไรในความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนๆของเจที แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะ Page of Wands นะคะ เด็กถือไม้ Temperance อืม Ace of Cups ความรู้สึกของคุณตอนนี้นะคะ คุณอยาก move on อยากเริ่มต้นใหม่ อยากทำอะไรใหม่ๆ เพื่อตัวเอง หรืออยากไปทำงาน หรือออกไปจากสิ่งที่คุณเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ อยากพัฒนาตัวเองนะคะ ซึ่งคุณพยายาม balance ความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองให้ตัวเองมีความสุข พยายามเติมเต็มตัวเองเต็มที่แล้วนะคะสำหรับความรู้สึกของคุณตรงนี้นะคะ ซึ่งไพ่กองนี้ก็รู้สึกว่ายังไม่ได้ถึงขนาดว่าหนักหนาสาหัสอะไรนะคะ ยังมีความสุขอยู่ในความสัมพันธ์นี้ด้วยนะคะ ไม่รู้ไม่เหมือนไพ่กองอื่นนะคะ แต่เจทิจะดูซินะคะว่า แต่ก็ยังมีความรู้สึกเสียอกเสียใจยังมีความรู้สึกไม่มั่นคงในอารมณ์นะคะ แต่ก็ยังรู้สึกเติมเต็มในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ เจทีขอดูหน่อยนะคะว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะโอ้ย Ace of Wands แปด ไม้เท้านะคะ เขารู้สึก เอ่อ พอเจอคุณเขาเหมือนคุณไปจุดประกายอะไรบางอย่างนะคะ ในตัวเขาทำให้เขารู้สึกคึกคักฮึกเหิมมานะคะ <laughs> อ่า Queen of Swords นะคะ คนคนนี้นะคะ เขารู้สึกเขาอยู่ใกล้คุณนะคะ เขาเด็ดเดี่ยวขึ้น เขา เขาเป็นตัวของตัวเองขึ้นนะคะ ตัวเขามีอีโก้นะคะ ซึ่ง Queen of Swords นะคะ ตัวเขาเองนะคะ บางครั้งขึ้นคู่กับ Temperance นะคะ เขาไม่ได้มั่นใจในความสัมพันธ์นี้มากเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับว่าเขาไม่เต็มที่ เจทีเห็นเหมือนเขา อาจจะมีปัญหากับคุณอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าเคลียร์กันหรือยัง เหมือนแบบว่า คือไพ่ขึ้นสองอันเนี้ยบ่งบอกถึง พวกคุณอาจจะมีปัญหากันในถึงระดับแบบว่า อาจจะมี คำพูดนะคะ หรือการกระทำที่ กระแทกกระทั้นใส่กันนะคะ อีกคนนึงก็ท้าเลิก อีกคนนึงก็ท้าลุย เป็นสงครามย่อยๆเลยนะคะ แต่เขาก็รู้สึกว่า อืม เขาชอบอะนะคะ สำหรับไพ่กองนี้ของเรานะคะ Ace of Wands อืม ไม่เป็นไรอะ ชิลๆนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ เออ แปลกนะคะ เหมือนคู่ คู่ฟัด คู่เหวี่ยง คู่เวร คู่กรรมหรือเปล่าคะเนี่ย เออ อีกคนก็มีความสุข อีกคนก็รู้สึกดีอะนะคะ เจอคุณแล้วมันจุดประกายอะ บางทีนะคะ บางทีเหมือนกับว่า เขาก็ เอ่อ Queen of Swords อะนะคะ บางทีเขาก็อยากตัดคุณอะไรแบบนี้ เหมือนกับยั่วคุณอะนะคะ แต่จริงๆอะ ตัวเขาอะนะคะ เป็น Queen of Pentacles เขาก็มีความมั่นคงให้คุณนะคะ แต่เขาทำเป็นเชิด ไม่แสดงออกในความรักอะนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ คิดถึงนะคะ คิดถึง คิดถึงคุณนะคะ มี ลุกโชนอยู่ตลอดเวลา เจ เดี๋ยวเจทีจะดูสินะคะ ว่าถ้าคุณ มันไม่มีไพ่เสียนะคะ มี Queen of Swords แต่คุณก็ยังเอาเขาอยู่นะคะ Temperance อืม ดูเขาแบบอีโก้สูงมากนะคะ <laughs> ไม่ค่อยแสดงออก เรื่องความรู้สึกทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ มาดูนะคะว่าถ้าคุณเดินออกจากความสัมพันธ์ไปจริงๆนะคะ ไม่เอาเขาแล้วนะคะ ที่เขางอแง เล่นตัวนะคะ กับคุณนะคะ เขาจะ take action อะไรนะคะ โอ้ Queen of Swords ขึ้นมาชนกันนะคะ เขาก็จะพูด ในทำนองว่า ตัดก็ตัดเลิกก็เลิกนะคะ ไปก็ไปแบบนี้นะคะ Queen of Swords ไม่สนไม่แคร์นะคะ ไม่แยแสนะคะ เดี๋ยวดูนะคะว่า H หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวเจทีขอดูไพ่ใบสุดท้ายหน่อยนะคะ ว่าทำไมขึ้นเป็นหนึ่งเหรียญ Three of Pentacles อืม เจทีเห็นเหมือนไพ่กองนี้นะคะ มีการงอนกันบ่อยมากนะคะ งองอนท้าเลิกกันบ่อยมาก แล้วนะคะก็อาจจะมีการเดินออกจากความสัมพันธ์นี้ไปแล้วนะคะด้วยนะคะ แล้วก็นะคะถ้าคุณนะคะออกไปนะคะเขาก็จะมาง้อคุณนะคะ อาจจะส่งเพลงให้คุณนะคะ ส่งเพลงให้คุณทำให้คุณรำลึกถึงความหลังที่เขาอยู่กับคุณว่าคุณมีความสุขแค่ไหนนะคะ เขาอาจจะยื่นข้อเสนอหรือนะคะมาง้องอนคุณ ด้วยการ ทำให้คุณรู้ว่าเขามั่นคงกับคุณที่สุดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ อืม คุณไปจากเขาไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่า เขามีบางสิ่งบางอย่างนะคะ ที่สามารถทำให้คุณกลับมาหาเขาได้อีกนะคะ ในมือเขา นะคะ คุณไม่สามารถทิ้งเขาไปได้เลยนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรา เขามั่นใจแล้วเขาจะ take action ในทำนองว่า เขามีทรัพย์สมบัติให้คุณอะนะคะ ก็ยื่นข้อเสนอให้แบบนี้ เขามีความมั่นคงให้คุณอะนะคะ เขามีทุกสิ่งทุกอย่างที่จะให้คุณอะคุณจะเอาไหม นะคะ แต่ เจ ที ไม่รู้ว่าเขาจะ take action แบบนี้ไหมนะคะ อันนี้ เจ ที ยกตัวอย่างให้คุณฟังนะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองนี้ของเรานะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีนะคะ อืม ถ้าพวกคุณนะคะ คบกันอยู่หรืออะไรกันอยู่นะคะ ก็ พยายามปรับความเข้าใจกันเยอะๆนะคะไพ่กองนี้นะคะ เพราะบางคู่บางคนนะคะ ได้ตัดจบความสัมพันธ์ไปแล้วด้วยนะคะ อืมเพราะไพ่ Queen of Swords ขึ้นถึงสองใบชนกันนะคะ แล้วก็มีเด็กถือไม้เท้ากัน เริ่มต้นใหม่ อยากไปเริ่มต้นใหม่ อยากไปทำอะไรใหม่ๆ ที่ไม่ต้องมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่ อึดอัดอีโก้เยอะแบบนี้นะคะสำหรับไพ่กองนี้ของเรา เจ ที ไปก่อนนะคะ อาการเป็นไงคอมเมนต์บอก เจ ที ด้านล่างด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน บ๊ายบายค่ะ